มาถึงเรื่อง นิทานตำนานเจดีย์สีขาวเจดีย์หนึ่งในจังหวัดยโสธร ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่ากุก่องข้าวน้อย หรือว่า ธาตุกล่องข้าวน้อย คือ ตำนานของสถานที่แห่งนี้มีอยู่ว่านานมาแล้ว ที่หมู่บ้านตาดทองเนี่ยมีแม่ลูกสองคนมีอาชีพทำนา พ่อน่ะตายไปนานแล้วตั้งแต่ลูกชายยังเล็กๆแม่ชื่อบุญ ลูกชายชื่อเจ้าทอง ตั้งแต่สามีตายไปนางบุญก็ตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงลูกชายของนางจนกระทั่งเติบใหญ่ ไอ้เจ้าหนุ่มทองพอเติบใหญ่แล้วก็เป็นเรี่ยวเป็นแรงในการทำนาเพราะว่านับวันแม่ก็จะแก่เฒ่าลงทุกวัน ไม่มีเรี่ยวมีแรงจะไถนาหรือแม้แต่จะเก็บเกี่ยว เจ้าหนุ่มทองก็ต้องรับภาระในการทำนาทุกอย่างนับตั้งแต่ไถไปจนกระทั่งถึงเก็บเกี่ยว ส่วนแม่ผู้ชราก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือเอาข้าวใส่กล่องไปส่งให้ลูกชายตอนสายๆ ซึ่งก็คงจะเป็นทั้งอาหารเช้าและก็อาหารกลางวันของลูกชาย อันกล่องที่ใส่ข้าวนี้จะเรียกว่าปิ่นโตหรือว่ากระติบที่ใส่ข้าวของอาหารในปัจจุบันนี้ก็ไม่ถนัดนะ แต่เข้าใจว่าคงจะเป็นภาชนะที่สานด้วยไผ่หรือว่าทำด้วยไม้ เป็นกล่องมีฝาปิดรูอย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้แต่เอาเป็นว่าเขาเรียกว่ากล่องก็แล้วกัน อ่า รวมความว่าเป็นกล่องใส่ข้าวกลางวันของเจ้าหนุ่มทอง กล่องข้าวน้อยนี่แหละเป็นที่มาของคำว่ามาตุฆาต ของเจ้าหนุ่มทอง ว่ากันถึงชีวิตประจำวันน้องสองแม่ลูกคู่นี้ความจริงก็นับว่าเป็นชีวิตที่มีความสุขดีอยู่ตามประสาแม่ลูก แม่ก็ภูมิใจว่าได้เลี้ยงลูกมาตั้งแต่หัวเท่ากำปั้นจนเติบใหญ่ ลูกก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงตอบแทนพระคุณของแม่อย่างมากมาย ส่วนลูกชายหรือว่าเจ้าหนุ่มทองเนี่ยมีความสุขใจอยู่ในข้อที่ว่าแรงงานที่มันได้ทำลงไปเนี่ย นอกจากจะเป็นการตอบแทนคุณแม่แล้วทรัพย์สินที่เป็นที่นาผืนเล็กๆนี้ มันก็เป็นสมบัติของมันด้วยด้วยน้ำพักน้ำแรง ทุกเช้าเจ้าหนุ่มทองจะออกจากบ้านมุ่งไปยังผืนนาของมันผืนนี้ล่ะ โดยที่ยังไม่ได้กินอาหารเช้าแล้วก็กะว่าจะไปกินตอนสายหรือรอให้แม่หุงหาให้เสร็จในตอนเช้านี้ซะก่อนแล้วก็เอาไปส่งมันที่ท้องนา ตอนสายพอได้เวลากินข้าวมันก็จะชะเง้อมองดูแม่ของมันที่จะเอาข้าวใส่กล่องน้อยมาส่ง ครั้นมองเห็นแม่แต่ไกลก็ชื่นใจนึกถึงอาหารอันในกล่อง ถึงแม้จะมีเพียงพริกกับเกลือเนื้อเค็มตากแห้งย่างหรือว่าปลาปิ้งตัวเล็กๆสักตัวสองตัวชิ้นสองชิ้น แต่ถึงยามหิวมันก็อร่อยอย่างบอกไม่ถูกเหมือนกัน แม่ก็คงจะอิ่มใจเป็นสุขใจที่เห็นลูกกินข้าวได้อย่างอร็ดอร่อย อยู่มาวันหนึ่ง วันนั้นอยู่ในช่วงระหว่างฤดูไถนา เจ้าหนุ่มทองก็นำควายออกทุ่งแต่เช้าตะวันยังไม่ทันโผล่พ้นยอดไม้เลยอ่า มันก็กะว่าเสร็จจากไถนานี่แล้วจะได้ข้าวเปลือกเอาไปขายให้แก่โรงสีได้เงินมาแล้วก็ฝันต่อไปตามประสาคนหนุ่ม ว่ารวบรวมเงินที่เก็บไว้นะคงจะมีจำนวนพอที่จะให้แม่ไปสู่ขอผู้หญิงในแถบบ้านตำบลเดียวกันนี่มาเป็นคู่ได้ เพื่อแม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยจะต้องนำข้าวกล่องน้อยมาส่งเพราะถ้าได้แต่งเมียสาวๆสักคนนะเมียก็คงรับหน้าที่ส่งกล่องข้าวต่อ คิดถึงเรื่องมีเมียแล้วเจ้าหนุ่มทองก็อดยิ้มอย่างเป็นสุขใจไม่ได้ก็ฝันต่อไปเรื่อยๆ มันก็ไถไปไถไปท้องก็ชักจะร้องจอกจอกขึ้นมาเพราะว่าถึงเวลาอาหารกลางวันแล้ว ใจก็ยังนึกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ท้องมันร้องเร็วนัก แงนหน้ามองดูตะวันเป็นที่สังเกตตะวันก็ขึ้นสูงโด่งเต็มที่และแดดก็ชักจะเริ่มจัดขึ้นทุกที มันเกินเวลาที่ท้องจะร้องไปไหนๆแล้ว มองไปตามทางที่แม่เคยเดินมาเป็นประจำก็ไม่เห็นแม่หรือแม้แต่เงาเอ๊ะป่านนี้แล้วแม่ยังไม่เห็นเอาข้าวมาส่ง ไม่เคยเป็นอย่างนี้นี่นาชักจะหงุดหงิดใจแล้ว ไม่มีกระใจที่จะคิดไถต่อเพราะควายมันก็เหนื่อยเต็มทีแล้วก็ปลดแอกให้ควายพักและตัวเองก็เข้าไปนั่งใต้ร่มไม้เพื่อจะรอกล่องข้าวของแม่ที่จะเอามาส่ง ท้องมันก็ชักแสบขึ้นทุกทีความหิวทวีขึ้นมองเห็นอะไรมันก็ชวนไปโมโหไปซะหมด ผลุดลุกผลุดนั่ง ชะเง้อมองแม่ อืมประเดี๋ยวก็ร้องขึ้นมาโอ้ยแม่ ตาก็ชักจะลายเข้าทุกที ไอ้ความหิวนี่มันก็แปลก นะ มันสามารถจะทำให้เกิดอะไรขึ้นได้โดยไม่คาดหมายได้ง่ายๆเหมือนกัน ไอ้เจ้าหนุ่มทองนี่แหละอาจจะเป็นได้ว่าวันนี้คงจะหิวเป็นพิเศษ แล้วแม่ก็มาผิดเวลา หมอก็ชักจะหน้ามืดพานเป็นลมอ่ะเพราะโมโหหิวขึ้นมาเต็มหน้า ครั้นมองไปเห็นแม่เดินมาแต่ไกลใจมันร้อนนะ แม่กำลังเดินธรรมดามันก็เห็นว่าแม่เดินอ้อยอิ่งช้าเหลือเกินก็ยิ่งโมโหหนักขึ้น พอแม่มาถึงเจ้าหนุ่มทองก็ต่อว่าแม่ก่อนทันที หาว่าแม่มัวไปอ้อยส้อยทำอะไรอยู่จนถึงเวลาลืมที่จะเอาข้าวมาส่ง แม่ก็บอกว่าวันนี้วันพระแม่ก็ตื่นเช้าเป็นพิเศษแล้วแต่ว่าต้องเอาข้าวไปถวายพระที่วัดเสียก่อนถึงมาทางนี้สายไปหน่อย แล้วแม่ก็รีบ กระวีกระวาดแก้ห่อผ้าเอากล่องข้าวออกมาวาง มันถึงคราวที่ดวงชะตาคนเราจะถึงฆาตหรือให้มีอันเป็นไปก็ว่าได้ จึงให้บังเอิญเป็นว่าแม่เปลี่ยนเอากล่องข้าวใบใหญ่นะไปใส่ข้าวถวายพระเสียที่วัด แล้วเอากล่องใบเล็กมาแทน แต่แม่ก็คงคำนวณแล้วว่าพอใส่ข้าวได้มากเต็มที่เพราะมันอัดข้าวมาจนแน่น ข้าวที่คดใส่ก็เห็นแล้วว่าปริมาณก็พอๆกันที่เคยใส่กล่องใบใหญ่มาให้ลูกชายเป็นประจำอยู่แล้วแม่ถึงได้ทำลงไป แต่ไอ้เจ้าหนุ่มทองอารามหิวข้าวเห็นกล่องข้าวใบเล็กนิดเดียวก็โมโหสุดขีด อ่ะเล็กขนาดนี้จะกินอิ่มได้ยังไงแม่ก็บอกว่าอัดมาแน่นแล้วลูกเอ้ยลองกินเถอะแม่ว่าจะกินไม่หมดซะด้วยซ้ำคำของแม่ยิ่งทำให้เจ้าทองโมโหจนหน้ามืด คว้าได้แอกใกล้มือก็ฟาดโครมลงไปที่แม่ไม่ทันได้ดูว่าแม่จะถูกแอกฟาดล้มหงายไปอีท่าไหนซะด้วยซ้ำขอให้ระบายโมโหกับแม่ซะก่อนเสร็จแล้วก็หันลงมาลงมือกินข้าว ส่วนนางบุญนั่นก็ลงไปนอนพับสิ้นใจซะแล้วโดยไม่ทันจะสั่งเสียหรือตัดพ้อลูกชายแม้แต่คำเดียว ก็อย่างที่แม่พูดอ่ะอ่ะแม่ว่าจะกินไม่หมดซะด้วยซ้ำ พอเจ้าหนุ่มทองลงมือกินข้าวกินไปจนอิ่มข้าวก็ยังไม่หมด พอความอิ่มเข้ามาแทนที่ความโมโหก็หายไปมีสตินึกขึ้นมาได้ถึงแม่หันไปมองเห็นแม่นอนเหยียดยาวอยู่บนพื้นดินหมดลมหายใจซะแล้ว เจ้าหนุ่มทองก็ทิ้งกล่องข้าวร้องไห้โฮโผตัวเขากอดศพแม่ร้องไห้ฟูมฟายเหมือนจะขาดใจตายตามแม่ไป เออเวรกรรมนี่เขาได้ฆ่าแม่ผู้มีพระคุณสูงสุดผู้เลี้ยงดูอุ้มชูเขามาแต่เล็กจนใหญ่ เพียงเพราะข้าว กล่องเล็กนี่แค่นั้นเอง เมื่อรู้ตัวว่าได้ก่อกรรมทำบาปไว้อย่างมหันต์แล้วก็ต้องก้มหน้ารับกรรมไปตามระเบียบ หนุ่มทองก็ไปรับสารภาพกับผู้ใหญ่กำนันยอมให้กฎหมายลงโทษ แต่ก็ได้รับความปราณี เพราะสารภาพผิดทุกอย่าง ศาลลงโทษจำคุกเขาตามระเบียนเมือง ครั้นพอพ้นโทษออกมาแล้วก็ไปบวชบำเพ็ญภาวนาอย่างเคร่งครัดเพื่อที่จะล้างบาป และได้รับคำแนะนำจากท่านผู้รู้ให้ไปสร้างเจดีย์สีขาวขึ้นมา ตรงที่แม่ตายด้วยน้ำมือเขา ธาตุกล่องข้าวน้อยของจังหวัดยโสธรที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้ เขาเรียกกุกล่องข้าวน้อยตามภาษาพื้นเมืองหรือว่ากล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ก็ตาม แต่ก็เป็น อนุสรณ์ของคนรุ่นหลังให้ระลึกว่าอย่าทำอะไรหุนหันไม่ยั้งคิดต้องเสียใจไปตลอดชีวิต อย่างน้อยที่สุดเจดีย์แห่งนี้ ก็จะเป็นสัญลักษณ์แห่งความโกรธท่านผู้ฟังความโกรธนี่ทำลายได้ทุกอย่างฆ่าได้แม้กระทั่งแม่ผู้บังเกิดเกล้าครับต้องระวังครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ขอเชิญท่านทั้งหลายร่วมทำบุญกับอาจารย์ยอดในการสร้างแผ่นบันทึกเสียงเรื่องกฏแห่งกรรมและเรื่องเล่าชาวบ้าน ถวายตามวัดวาอารามสถานีวิทยุท้องถิ่นโรงเรียนหอกระจายข่าว และถวายภิกษุสามเณรที่สนใจทั่วประเทศครับติดต่อร่วมบุญกับอาจารย์ยอดหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สาม แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ครับ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สาม แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ครับ